สวัสดีครับเพื่อนๆชาวช่างพ่อบ้าน DIY ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาทำระบบน้ำหยดไปในสวนนะครับ ซึ่งจะเริ่มจากตรงนี้นะครับ อันนี้คือผมต่อท่อแยกมานะครับ ตรงนี้คือท่อที่ใช้ในบ้านนะครับ ส่วนตัวเนี้ย เข้าไปหลังสวนนะครับ แล้วก็ผมจะทำวาล์วเปิดปิดไว้ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวถึงเวลาจะรดน้ำก็ มาเปิดอันนี้ทีเดียวนะครับไม่ต้องมารดทุกวันหรือว่ารดทุกต้นนะครับ เราแค่เปิดวาล์วตัวเนี้ย มันก็จะไปรดทุกต้นที่อยู่ในสวนเลยนะครับ ครับเดี๋ยวผมจะต่อท่อกันนะครับ เอาละครับตอนนี้เดี๋ยวผมจะ ต่อทางแยกนะครับ จะแยกท่อตรงนี้ไปตรงนู้นนะครับ ตรงนี้มีต้นมะม่วงเล็กๆอยู่นะครับ แล้วก็ตรงนู้นก็มีอีกต้นหนึ่งนะครับ โอเคเดี๋ยวเราต่อเลยนะครับ อันดับแรกนะครับเราตัด ท่อเมนของมันก่อนนะครับ แต่มันก็ใส่ได้นะครับใส่ได้แน่น แน่นทีเดียวนะครับแน่น ใช้นี่นะครับ ผมจะใช้ซันไลท์ ไม่ใช่แชมพูนะครับยาสระผมนี่แหละ เอายาสระผม ใส่เข้าไปนิดนึงนะครับ ยาสระผมแตะตรงนี้นิดนึง ให้มันลื่นๆนะครับ มันจะได้ใส่ง่ายขึ้น หรือแตะตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ด้วยนะครับ หล่อลื่นมัน นี่ก็เทคนิคนิดๆเล็กๆน้อยๆนะครับ เวลาเราใส่มันจะใส่ได้ง่ายขึ้นนะครับ โอเค แค่นี้นะครับมันก็อยู่แล้วนะครับ เนี่ย ตรงนี้แน่นแน่นมากน้ำจะไม่ออกเลยนะครับ แต่ถ้าแรงดันน้ำสูงๆเนี่ยเราก็ เอาลวดมามัดตรงนี้นิดนึงก็ได้หรือว่า ใช้สายรัดก็ได้นะครับ หรือเราใช้สายรัดแบบนี้ก็ได้นะครับ สายรัดแบบนี้ อย่างนี้ก็ได้นะครับ แต่ของผมไม่ใช้นะครับเพราะว่าแรงดันน้ำอ่ะ ไม่สูงเท่าไหร่นะครับ ผมลองใช้แล้วไม่สูงเท่าไหร่ น้ำมันไม่ซึม โอเคเดี๋ยวเราต่อเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็ทากาวตรงนี้ ตรงนี้ข้อต่อก็เรียบร้อยนะครับเราดูใกล้ๆอีกทีนึง มันก็เป็นอย่างนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปต่อ ข้าวต้นมะม่วงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำ ระบบน้ำหยดเข้าไปตรงนี้นะครับโอเคเดี๋ยวผมจะต่อระบบน้ำหยดเลยนะครับ อันดับแรกคือต้องมีตัวนี้นะครับตัวนี้ตัวเจาะนะครับ ตัวนี้คือ ใช้สำหรับเจาะรู ท่อ PE แล้วก็ต่อสายเข้าไปที่ ต้นมะม่วงนะครับ ก็เราก็เจาะเลยก็ได้นะครับ เจาะเลยนะครับ วิธีเจาะอย่างนี้นะครับ ดูใกล้ๆนะครับเจาะก็คือ เราเอา เนี่ย ใส่เข้าไปแล้วก็ดันเลยนะครับ นี่ได้ละแล้วก็ดึงออกนะครับ เสร็จแล้วเราก็ กดอันนี้ออกไปนะครับ กดตัวเนี้ยมันจะมี มันตรงรูเนี่ยมันจะตัดยางนะครับตัดยางที่เป็นรูตรงเนี้ย มาไปคาอยู่ตรงตัวเจาะตรงนี้นะครับเราต้องดันนิดนึงดันตัวเนี้ย เพื่อดันให้ยางลูกยางเล็กๆเนี่ยออกไปนะครับ เนี่ยมันคือลูกยางนะครับ เนี่ยที่เราเจาะท่อแล้วมันก็ติดอยู่ในนี้นะครับ พยายามอย่าให้ เข้าไปอยู่ข้างในนะครับเพราะเดี๋ยว มันจะทำให้น้ำตันอาจจะไปอุดระบบน้ำหยดได้นะครับโอเคเสร็จแล้วเราก็ตัดท่อนะครับ เราก็วัดนะครับ วัดตรงนี้จากตรงนี้ โอเคประมาณนี้ ก็ได้นะครับเราก็ ใช้คัตเตอร์ตัดเลยครับ ชิป เราก็ใส่ลูก ข้อต่อตรงนี้นะครับ มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ตัวต่อประมาณนี้นะครับ มันเป็นหัวท้ายเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ หัวท้ายเหมือนกัน แล้วก็เอาตัวนี้ใส่เข้าไปในนี้เลยนะครับ เนี่ยใส่เข้าไปในรูเลยนะครับ ใส่ในรูปั๊บ ดันเข้าไป มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็ใส่เข้าไป ดันใส่เข้าไปเลยนะครับ โอเคนี้ ก็อันนี้คือ ต้นทางของน้ำนะครับ แล้วเราก็ ใส่หัวน้ำหยด หัวน้ำหยดจะเป็นอย่างนี้นะครับ หัวน้ำหยดเนี่ยผมซื้อจาก
Global House
มานะครับ ถุงหนึ่งมี ถุงมันจะเป็นอย่างนี้ ถุงหนึ่งมี 50 ตัวนะครับ ถุงหนึ่ง50 ตัว แต่ราคาเนี่ยจำไม่ค่อยแม่น ซื้อปีที่แล้วแล้วนะครับ ประมาณ เหมือนจะ50-60นี่แหละ ถ้าจำไม่ผิดนะ มันมีอยู่50 ตัวนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปเลยครับ แล้วก็เสียบเข้าไปเลย เสียบเลยนะครับ อันนี้คือเวลาเราซื้อเนี่ยเราต้องดูขนาดด้วยนะครับ ว่าไอ้หัวของ ท่อน้ำหยดเนี่ย ไซส์ขนาดเท่าไหร่ แล้วเราจะเอาท่อเนี่ยท่อขนาดเท่าไหร่ ถึงจะเข้าได้พอดีนะครับ ท่อนี่มันจะพอดีกับ ไอ้ตัวนี้นะครับ แต่ว่าไอ้ตัวนี้มันจะเล็กกว่านิดนึง นิดเดียวนะครับ มันก็จะหลวม ไปนิดนึง แต่ แรงดันที่ผมใช้อยู่เนี่ย น้ำไม่รั่วนะครับ เพราะแรงดันไม่เยอะ แต่ถ้าแรงดันเยอะเนี่ย บางทีตัวนี้อาจจะมีน้ำซึมๆ หรือว่าตัวนี้อาจจะหลุดได้นะครับ เพราะฉะนั้นเรา เวลาเราจะใช้เนี่ยเราต้องดูแรงดันของเราด้วย แต่แรงดันนี้สามารถควบคุมได้นะครับ คืออย่างวาล์วที่ตอนแรกที่ผมเปิดให้ดูอ่ะ เราก็ไม่ต้องเปิดวาล์วแรงมากนะครับ เพราะเราทำแค่น้ำหยดติ้ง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 แค่นี้เองนะครับ เราไม่ต้องเปิดวาล์วแรงก็ได้ ไอ้พวกเนี้ย มันขนาดเล็ก หรือใหญ่กว่านิดเดียวมันก็ไม่มีปัญหานะครับ โอเค เดี๋ยวเราดูภาพรวมนะ เดี๋ยวเราดูภาพรวมนะครับ นี่ผมก็ต่อเสร็จแล้วนะ พอเราต่ออย่างนี้เสร็จนะครับ เราก็เอา สายยางตัวเนี้ย มาใส่ตรงนี้เลย นะครับนี่ ตรงปลายท่อนี้นะครับผมจะงอมันนะครับ จริงๆมันมีลูกยางอุดนะครับแต่ มันก็จะโลกละ 20-30 บาทมันก็จะแพงไปนะครับ ถ้าเราประหยัดผมจะประหยัดผมก็งอท่อเลยนะครับนี่ งอท่ออย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วผมก็ใช้ ที่มัดเนี่ยพลาสติกเนี่ย ถุงนึง20 บาทได้เป็น 20-30 เส้นนะครับ ก็มัดมันเลยนะครับ เนี่ยเราก็มัดเลย หรือจะใช้ลวดก็ได้นะครับ เนี่ยใช้วิธีนี้ก็ได้ ใช้ลวดมัดก็ได้นะครับ ตรงนี้ จะสังเกตว่า จริงๆเราจะปล่อยตัวนี้ยาวเลย ต้นมะม่วงไปอีกนิดนึงก็ได้นะครับแต่ว่าผม ท่อเนี่ยมันสุดแค่นี้นะครับ อันนี้คือท่อเส้นสุดท้ายนะครับ ก็เลยถึงแค่นี้แต่มันไม่มีปัญหานะครับเพราะว่า ถึงมันถึงแค่นี้แต่เราก็สามารถเจาะได้นะครับ เราก็เจาะตรงนี้เลยนะครับ เจาะตรงนี้เลยนะครับ มีใยแมงมุมอยู่โอเคนี่นะครับก็ใส่ ข้อต่อ ใส่ข้อต่อมันนะครับ ตัดสายยางเล็กนะครับ แล้วก็วัดประมาณ เราก็เผื่อไว้นิดนึงนะครับ เผื่อสายเล็กเนี่ยสายดำเนี่ย เผื่อไว้นิดนึงนะครับเผื่อว่า เวลา ท่อ PE นี่มันขยับไปขยับมาตัวหัวหยดมันจะได้ไม่กระเด็นไปที่อื่นนะครับ ตรงนี้ผมเอาถุงดำคลุมไว้ ถุงดำคลุมหญ้าจะได้ไม่ขึ้นนะครับ ก็อันนี้ก็ใส่ที่โคนต้นเลย ครับตอนนี้นะครับผมก็วางระบบเสร็จหมดแล้วนะครับ ตรงนี้ก็แยก แล้วก็ไปตรงนี้ก็แยก ตรงโน้นก็แยกก็เสร็จสมบูรณ์นะครับ โอเคหลังจากที่ผมต่อท่อต่อระบบน้ำหยดเสร็จนะครับ ผมก็มาเปิดวาล์วนะครับ เปิดแล้วก็ลองไปดูว่า มันใช้ได้ยังไงนะครับ ผมจะไม่เปิดน้ำเต็มที่นะ เพราะว่ากลัวเดี๋ยวมันหลุด เพราะว่ามันใช้แค่ระบบหยดติ๊งๆเอง ก็เปิดประมาณนี้นะครับ แรงดันมันจะได้ไม่เยอะเกินไปนะครับ ครับหลังจากที่เราเปิดน้ำเสร็จนะครับเราก็มาดูนะ <coughs> เราก็มาดูนะครับนี่คือน้ำที่หยดนะครับ เนี่ย ถ้ามันแรงเกินไปเราอยากให้มันเบากว่านี้นะครับเราก็หมุนนะครับ หมุนเราสามารถปรับ น้ำได้นะครับว่าจะเอา น้ำแรงหรือไม่แรงนะนี่ติ้งติ้งก็ได้นะครับ จะเอาแค่นี้ก็ได้ แล้วแต่เราสามารถทำได้นะเนี่ยตรงเนี้ย ตรงสีส้มๆเนี่ยมันสามารถหมุนได้นะครับ แล้วก็หมุนให้แรงๆอย่างนี้ก็ได้นะครับแล้วแต่นะ เนี่ย ผมจะไม่เปิดแรงนะครับ ผมจะเปิดเบาๆประมาณนี้นะครับ จะได้ประหยัดค่าน้ำด้วยนะครับ เนี่ย เดี๋ยวผมจะไปถ่ายว่าเปิดประมาณเนี่ยทั้งสวนเนี่ย มิเตอร์มันหมุนขนาดไหนนะครับ โอเคเดี๋ยวผมไปเช็คดูให้ทั่วสวนก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะพาไปดูมิเตอร์น้ำนะครับ ตัวนี้มันยังไม่ไหลนะครับ จริงๆมันก็ ไม่มีอะไรมากนะครับพอเราเปิดน้ำใหม่ๆเนี่ย มันอาจจะมี อันนี้อาจจะมันแน่นเกินไปน้ำก็เลยเข้าไม่ได้หรืออาจจะมีอะไรมา อุดตันนะครับแล้วก็ลองเปิดดู นี่นะครับ เสียงนี่คือลมนะครับ น้ำกำลังดันลมมานะครับ มันกำลังดันลม มาแล้วมาแล้วนี่ ถ้าเราไปดูตัวไหนที่มันไม่ไหลนะครับ เราสามารถถอดวาล์วสีส้มตัวนี้นะครับ ถอดวาล์วสีส้มออกเช็คน้ำแล้วก็ถอดตูดมันด้วยนะครับ เพราะว่าบางทีอาจจะมีพวก เศษดิน เศษอะไรมาติดอยู่ตรงท้าย ตรงจุกตรงนี้นะครับ แล้วก็ดึงออกแล้วก็ใส่ใหม่นะครับให้มัน ล้างออกไปก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาสังเกตต้นนี้นะครับ ต้นนี้คือมะละหวานนะครับ อันนี้ผมใส่ตั้งแต่เมื่อวานนะครับ เนี่ยน้ำหยดตึ้งๆๆอย่างเงี้ย เราสังเกตนะครับว่า <coughs> บริเวณนี้นะครับ มันจะเปียกชื้นๆ แต่รอบๆเนี่ยมันจะไม่ชื้นนะครับ มันแห้งนะครับ เพราะฉะนั้นระบบน้ำหยดเนี่ย มันสามารถช่วยน้ำมันจะอยู่ได้เฉพาะบริเวณรากของต้นมันนะครับ เราจะไม่เสียน้ำไปโดยเปล่าประโยชน์ไปทิ้งไปรอบๆ ให้หญ้ามันขึ้นรกได้นะครับ อันนี้คือข้อดีของระบบน้ำหยดนะครับ อันนี้คือต้นทุเรียนนะครับ ต้นทุเรียนนะครับ นี่นะครับเรามาดูนะครับ อันนี้คือการหมุนของมิเตอร์น้ำนะครับ การหมุนของมิเตอร์น้ำที่มีระบบน้ำหยด 50 จุดนะครับ มันจะหมุนประมาณนี้นะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ มันหมุนเตี้ยวแค่นี้เองนะครับ ถ้าเราเปรียบเทียบกับเปิดน้ำใช้เนี่ย ถ้าเราเปรียบเทียบกับเปิดน้ำใช้เนี่ย อันนี้จะหมุนช้ามากนะครับ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ อันนี้คือเปิดใช้น้ำปกติล้างจานเอ่ย เปิดอาบน้ำเอ่ยอะไรนะครับ ดูนะครับ มันจะหมุนเร็วอย่างนี้นะครับ มันจะเร็วประมาณหลายเท่าตัวนะครับ ซึ่งถ้าเทียบกับระบบน้ำหยดแล้วก็ถือว่าประหยัดน้ำได้เยอะนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ ชาวพ่อบ้าน DIY ทุกท่านนะครับ ก็ช่วยกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับช่างพ่อบ้านด้วยนะครับ และก็เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ